นายทักษิณชินวัตรเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่ถ้ากรมราชทัณฑ์ต้องการเป็นจำเลยสังคมนี้ กรมราชทัณฑ์ก็ต้องชี้แจงกับสังคมให้เข้าใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่ชี้แจงไม่เข้าใจคุณจำผมไว้เลย จำเลยของสังคมก็คือกรมราชทัณฑ์เนี่ยครับ จากการที่เราได้ แลกเปลี่ยนพูดคุย กับโรงพยาบาลตำรวจนะครับ โดยมีท่านพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินะครับ หมอนายแพทย์สบ7ก็ได้รับทราบว่าขณะนี้ มีผู้ต้องขัง ที่มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยที่ค้างคืนมีแค่ท่านเดียวนะครับคนเดียวก็คือนายทักษิณชินวัตร ที่เหลือก็เป็นผู้ต้องขังที่มามีผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังมารักษาอยู่เช้าเย็นกลับนะครับ ผมได้ หารือตามกรอบระเบียบทางโรงพยาบาลตำรวจก็อนุญาตให้เราขึ้นไปในชั้น 14 เพื่อไปดูการ ขั้นตอนวิธีการคุมขัง ซึ่งมีทางเจ้าที่กรมราชทัณฑ์ ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจ ท้องที่คือสน.ปทุมวันและตำรวจสันติบาลนะครับ ก็ในชั้น 14 เราก็ไปเจอพบเจ้าหน้าที่ที่ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่จำนวน 6 นาย เป็นของ รวม 8 นายนะครับเป็นราชทัณฑ์ 2 นายและก็ท้องที่ 3 นายสันติบาลอีก 3 นายนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นเจ้าที่เสร็จเราก็ได้ลงมาที่ชั้น 7 เพื่อมาดูขั้นตอน การปฏิบัติกับนักโทษ กับผู้ต้องขังที่มาเป็นผู้ป่วยที่มารักษา โรคต้อกระจกดวงตาที่ชั้น 7 ว่ามีขั้นวิธีการขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร ก็ผู้ต้องขัง2คนนั้นที่เป็นผู้ป่วยก็มีเจ้าที่ราชทัณฑ์ มาควบคุม2ท่าน2คน ส่วนนักโทษผู้หญิงก็มีเจ้าที่ราชทัณฑ์ผู้หญิงมา ควบคุมอีก2คนเหมือนกัน ก็เราก็เห็นได้อย่างหนึ่งว่าการปฏิบัติของราชทัณฑ์เนี่ยกับนักโทษที่มารักษาตัวเนี่ย ก็มีความเท่าเทียมกันนะครับแต่ว่า ในส่วนที่ขึ้นไปชั้น 14 ผมก็ได้พบเจอเจ้าหน้าที่จริงครับส่วนที่จะถามว่า ได้พบเจอนักโทษหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นพรบส่วนบุคคลที่เขาอนุญาตเราแค่นี้ครับ
แบบนี้ถือว่าเรา ทำตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะว่าจะขอมาดูว่าชั้น 14 มีคุณทักษิณอยู่จริงหรือไม่
เราก็มาเพื่อให้สังคมหายข้อสงสัยครับสิ่งที่เราได้ทำสิ่งที่เราทำได้เต็มที่ตามกรอบระเบียบรัฐธรรมนูญกฎหมายเนี่ยก็คือเราได้พบเจอเจ้าหน้าที่ ส่วน นายทักษิณคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย พักรักษาตัวอยู่ที่นี่หรือไม่นั้นก็เป็นหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับเพราะกรมราชทัณฑ์เขาชี้แจงว่า เป็นพรบส่วนบุคคลที่เขาจะมีสิทธิ์ให้ใครเยี่ยมหรือห้ามเยี่ยมและก็เป็นสิทธิ์ของ ผู้ต้องหานะครับที่มีสิทธิ์ว่าจะอนุญาตให้ใครเยี่ยมหรือไม่เยี่ยมแต่เราไม่ได้มาขอเยี่ยมใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วนะครับเรามาดูว่าขั้นตอนวิธีปฏิบัติเนี่ยเท่าเทียมกันหรือไม่นะครับ ครับผม
ไหมคะว่านายทักษิณป่วยเป็นโรคอะไรแล้ววิธีการรักษาใช้วิธีการรักษาอะไรทำไมถึงยาวนานถึง140 กว่าวันแล้วอะ
วิธีการรักษาเนี่ยเขาบอกไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะมีกฎหมายควบคุมอยู่แต่โรคเขาก็ได้บอกไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ว่าไม่ว่าโรคความดันในโลหิตนะครับเส้นเลือดโลหิตนะครับเป็นโรคปอดอะไรเงี้ยโรงพยาบาลเขาตอบไปแล้วนะครับอันนี้ผมว่าเขาก็ได้ชี้แจงครบถ้วนไปแล้วในส่วนผมเนี่ยคือมาดูขั้นตอนวิธีการ แล้วว่ามาดูว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ควบคุมอย่างไรถ้ามีผู้ต้องขังต้องมาค้างคืนเนี่ยก็ได้รับทราบว่ามีท้องที่3นายสันติบาล3นายกรมราชทัณฑ์2นายกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ผลัดเวรกันผลัดละ2นายเนี่ยอยู่เวรละ24ชั่วโมง พอ24ชั่วโมงก็เปลี่ยนอีก2ก็เปลี่ยนผลัดใหม่มาแล้วก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาทุก2ชั่วโมงโดยถ่ายภาพ ส่งทางไลน์นะครับให้กับผู้บังคับบัญชาทุก2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ในห้องที่ ผู้ต้องขังที่เป็นผู้ป่วยพักอยู่เนี่ย ก็ไม่ล็อก ทางผู้คุมเนี่ยก็เดินเข้าห้องได้ทุกเวลา ค้าเวลากันไปครับผม
กรรมาธิการได้มีข้อสงสัยกับทางทีมแพทย์ไหมคะว่าอาการป่วยขนาดนี้เนี่ยจะต้องรักษาตัวไปอีกนานเท่าไหร่
ผมไม่ก้าวล่วงในการรักษาของแพทย์นะครับหน้าที่ของผมก็คือมาหาข้อเท็จจริงหลังจากนี้ก็ต้องกลับไปถามกรมราชทัณฑ์นะครับทางอธิบดี
ค่ะ
เกี่ยวกับเอกสารที่เราขอไปว่า ผู้คุมคนไหนที่มาเข้าเวรที่นี่และมีการปรับเปลี่ยนเวรอย่างไรมีการลงชื่ออย่างไรเราได้ขอเอกสารไปแล้ว2ในส่วนค่ารักษาพยาบาล ที่แจ้งว่าใช้สิทธิสปสช.ถ้าเกินสิทธิ์สามารถเบิกใช้เงินส่วนตัวได้เนี่ยใช้ระเบียบข้อไหนนะครับ3เอกสารที่เราขอไปก็คือ สำเนาใบรท101กรอกประวัติก่อนเข้าเรือนจำนะครับได้ทำไว้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องกลับไปตามเอกสารจากกรมราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
ในสัดส่วนของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยวันนี้เราได้ทำครบถ้วนกระบวนการแล้วครับ
ทั้งหมดนี้จะติดเรื่องพรบส่วนบุคคลไหมฮะ
ทางโรงพยาบาลตำรวจได้นำเอกสารชี้แจงไหมครับว่าภาพการรักษาหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณที่สังคมสงสัยเนี่ยมายืนยันกับกมธ.การตำรวจหรือไม่ครับ
ภาพการรักษาเขาชี้แจงไม่ได้เพราะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลครับ
เอกสารทั้งหมดที่ท่านสสกล่าวเมื่อกี้คือจะติดพรบข้อมูลส่วนบุคคลไหมครับที่จะไปขอเอกสารนะฮะ
ก็ตอบมาครับสิ่งไหนที่ราชทัณฑ์ให้ได้หรือไม่ได้ก็ตอบมา
การเข้ามา
เราถามขั้นตอนปฏิบัติทางกฎหมายว่าขั้นตอนในการรับตัวผู้ต้องหาเข้าไป เรือนจำเนี่ยมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรในเมื่อการกรอกรท101กรอกประวัติได้กรอกจริงหรือไม่กรอกจริงก็ยืนยันว่ากรอกจริงมาถูกไหมครับ2เงินงบประมาณที่ใช้เนี่ยผมคิดว่าประชาชนชาวไทยมีสิทธิ์ที่จะรู้ควรรับรู้เพราะเราเป็นเจ้าของเงินครับเพราะงบประมาณทั้งหมดมาจากเงินภาษีพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นในการใช้เงินรักษาเงินสปสชเนี่ย ก็เป็นเงินพี่น้องประชาชนประชาชนก็ต้องทราบว่าถ้าเกินสิทธิ์สปสชเนี่ย ถ้าสามารถใช้เงินส่วนตัวได้ก็เป็นสิทธิของ นักโทษคนอื่นก็เขาสามารถใช้เงินส่วนตัวของครอบครัวได้ด้วยครับ
มีการเปิดเผยจำนวนตัวเลขราคาค่ารักษาไหมเขาอันไหนถึงเกินกว่าสปสชคุณอันนี้คุณหมอให้ข้อมูลตรงนี้ไหมฮะ
ไม่ครับเราต้องขอจากเจ้าของไข้ด้วยครับ เจ้าของไข้ของผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังก็คือว่ากรมราชทัณฑ์เราขออยู่ครับ
ถามท่านสสด้วยความเคารพนิดนึงการเข้ามาตรวจเยี่ยมในวันนี้แตกต่างจากคปท.หรือนายแพทย์ตุลเมื่อปีที่แล้วยังไงบ้างฮะ
ครับ ผมไม่ทราบว่าคปท.ในแพทย์ตุลมาตรวจสอบยังไงนะครับแต่ว่าในทางคณะกรรมการตำรวจเนี่ยเรามาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราที่ 129 ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่สังคมสงสัยและผมก็ยืนยันว่า ผมจะทำในตามกรอบอำนาจหน้าที่ที่ทางโรงพยาบาลตำรวจให้เราทำแค่ไหนกรมราชทัณฑ์ให้เราทำแค่ไหนซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลตำรวจครับที่กรุณาอนุเคราะห์ให้เราขึ้นไปถึงชั้น 14 ไปดูถึงหน้าห้องได้นะครับไปดูในหน้าฟอร์นั้นได้นะครับ
มีโอกาสได้ขึ้นไปข้าง
ส่วนตัวท่านสส เชื่อไหมครับว่านักโทษชายทักษิณนี่ยังอยู่บนชั้น 14 ครับ
ก็ต้องไปถามกรมราชทัณฑ์ผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่ได้เห็นนะครับผมเห็นแต่เจ้าหน้าที่ถ้าผมตอบว่า
มีโอกาสได้
ผมเชื่อก็ไม่ได้ตอบไม่เชื่อก็ไม่ได้ก็ต้องถามกรมราชทัณฑ์ต้องยืนยันเอง
มี
ต้องไปถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ
จากการตรวจเยี่ยมมีข้อข้องใจอีกไหมคะ
ดุลพินิจของคณะกรรมาธิการมองว่าการรักษาตัวเนี่ยสมเหตุสมผลไหมคะ
ยังไงนะครับ
ตัวที่ตามดุลพินิจที่ทางโรงพยาบาลชี้แจงค่ะดุลพินิจของคณะกรรมาธิการมองว่าสมเหตุสมผลไหมคะที่จะรักษาตัวต่อที่เนี่ยค่ะ
เรื่องอาการป่วยเราสอบถามไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าถามว่าเรามองว่าสมเหตุสมผลหรือไม่เราตอบไม่ได้เพราะเราไม่ทราบว่าอาการป่วยหนักแค่ไหนอะไรอย่างไรนะครับแต่ว่า ทางโรงพยาบาลตำรวจเขาชี้แจงมาอย่างหนึ่งว่า มนุษย์เราเมื่อเข้าวัย 70 กว่าปีเนี่ยมีอาการป่วยได้อยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นเรื่องโรงพยาบาลตำรวจถามว่าผมพอใจหรือไม่พอใจเนี่ยผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่ทราบถึงอาการป่วยนะครับ
ได้
จากการ
เชิญครับ
ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วค่ะลักษณะห้อง
ตรวจเยี่ยมยังมีข้อข้องใจหรือข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ยังไงนะครับ
จากการตรวจเยี่ยมวันนี้มีข้อข้องใจหรือข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติม
ผมคงไม่มีข้อข้องใจที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วแต่ข้อข้องใจที่กรมราชทัณฑ์ที่ผมขอเอกสารไปเนี่ยผมต้องได้รับ นะครับกรรมการต้องได้รับครับ
คุณชัยชนะคะลักษณะห้องที่
ยังไงนะ ถือว่าไม่ผิดหวังครับเราก็ได้ขึ้นไปชั้น 14 นะครับถือว่า เราก็ไม่ได้ผิดหวังกรอบอำนาจหน้าที่ที่ให้เราไว้ความตั้งใจที่เรามาทำงานเนี่ยเราก็ได้มาเจอนักโทษ2คนมาจากเรือนจำพิเศษมีนบุรีมารักษาตัวอยู่เราก็ได้ขึ้นไปชั้น 14 เพื่อไปดูว่าการมาตรการการป้องกันของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไรก็ถือว่าเป็นไปตามแผนนะครับ ครับ
ลักษณะห้องที่ได้ขึ้นไปดูเนี่ยค่ะอธิบายนิดหนึ่งว่ามันเป็นไปตามอย่างที่มีข่าวกระแสก่อนหน้านี้ไหมคะว่าเป็นห้องพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่ ได้มองห้องอย่างนั้นครับ เขาก็อนุญาตแค่พื้นที่ที่เขาห่วงห้ามพื้นที่ห่วงห้ามเราเข้าไม่ได้อยู่แล้วครับ
ก็ไม่ได้เห็นห้องพักหรือห้องอะไรเลยใช่ไหมคะ
ผมเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวถ้าวันหลังป่วยแล้วจะบอกว่าห้องนั้นเป็นยังไงนะครับแต่ผมคงยังไม่ป่วยครับ
ไปได้ถึงขนาดไหน แต่ถ้าป่วยไปอยู่ห้องนั้นก็ต้องไปทำโทษ
ไม่เกี่ยวครับอย่างนี้ครับในชั้น 14 เนี่ยผมเรียนอย่างนี้โรงพยาบาลตำรวจเขายืนยันว่าในชั้น 14 ไม่ได้มีห้องเดียว มันมีหลายห้องเปิด
เมื่อกี้ขึ้นไปดูมีกี่ห้องคะ
เขา
ได้เข้าไปลึกสุดถึงตรงไหนคะพี่
ไม่เข้าครับเราอยู่แค่ข้างหน้าชั้นเนี่ยนะครับเราไม่เข้าไปไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลมันมีหลายห้องและประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้สิทธิ์รักษาตัวที่นั่นได้นะครับไอ้นี่สิ่งที่เราทราบมานะครับ
คือออก คือออกลิฟต์ไปก็เจออยู่ได้แค่นั้นใช่ไหมคะ
ก็อยู่ตรงหน้าห้องพยาบาลนะครับแค่นั้นนะครับที่เหลือก็เจ้าที่เขาควบคุมอยู่นะครับ
ตอนนี้ทั้งหมดเหมือนกับจะไปอยู่ที่กรมราชทัณฑ์แล้วทางท่านสสจะมีการ นำยื่นขอเอกสารอะไรจากกรมราชทัณฑ์นับจากนี้ไหมฮะ
ผมบอกไปแล้วยื่นอะไรครับแต่ผมบอกไปแล้วผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า นายทักษิณชินวัตรเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่ถ้ากรมราชทัณฑ์ต้องการเป็นจำเลยสังคมนี้ กรมราชทัณฑ์ก็ต้องชี้แจงกับสังคมให้เข้าใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่ชี้แจงไม่เข้าใจคุณจำผมไว้เลย จำเลยของสังคมก็คือกรมราชทัณฑ์เนี่ยครับ